สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูผัดพริกกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้ครูผัดพริกจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้น และห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะงั้นพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคารเรียนเซนต์ปีเตอร์กันค่ะ หรือที่เราเรียกว่าอาคารประถมนั่นเองค่ะ ซึ่งอาคารเรียนนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยการประกอบด้วยห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง4ค่ะสำหรับห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ห้อง ซึ่งอยู่ในชั้นที่ 1 นั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกันนะคะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะเมื่อเราเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาในอาคารนะคะ ก็จะเห็นห้อง ของ1/1นั่นเองค่ะ แต่เด็กๆค่ะก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องถอดรองเท้าวางเรียงไว้บริเวณด้านหน้าของห้องนะคะ และเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนั่งที่ประจำของตนเองเลย และที่สำคัญเด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และไม่ลุกเดินไปคุยเล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนของป.1 นะคะ และตอนนี้ครูพิกจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นทั้ง 7 ห้องกันค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูพนมยงค์ศรีบุตร หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูยงนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องป.1/1 ค่ะ อบอุ่น ห่วงใย ใส่ใจเด็กๆทุกคนค่ะ คุณครูยงจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และการงานค่ะ คุณครูยงรู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่วันนี้จะได้มาพบกับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ และยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของเราได้เลยค่ะ ซึ่งคุณครูยงได้จัดกิจกรรมไว้สำหรับเด็กๆมากมายเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทานหรืองานปั้นแบบต่างๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ว้าว ชอบเต้นและชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ และในระหว่างนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกที่จะตื่นนอนแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวมาโรงเรียนให้ทันเวลา ฝึกอ่านหนังสือทุกวันด้วยนะคะ และสิ่งที่เด็กๆลืมไม่ได้เลยนะคะ คือการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองในช่วงโควิดค่ะ เด็กๆควร 1. สวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ 2. ล้างมือบ่อยๆนะคะ 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพียงเท่านี้ เราก็จะเป็นเด็กเก่งเด็กดี จะมีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ ก่อนจากกันคุณครูยงขอฝากให้เด็กๆทุกคนติดตามช่อง MV Kids ของทางโรงเรียนเราด้วยนะคะ รับรองว่าได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานแน่นอนค่ะ วันนี้เด็กๆรู้จักคุณครูยงแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูยงอยากรู้จักเด็กๆบ้างนะคะ โดยให้เด็กๆแนะนำตัวเองถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูยงค่ะ คุณครูยงจะรอชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ